ครับสวัสดีครับ สวัสดีกับคุณครูทุกๆท่านนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับเข้าสู่ อี พี ที่สี่ แล้วนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะสอนคุณครูทุกๆท่านนะครับ ในเรื่องของการดูคะแนนว่าคะแนนเนี่ยดูมันเป็นอย่างไรทำอย่างไรให้ได้มาซึ่งคะแนนของนักเรียนนะครับ เพราะว่า อี พี ที่สามเนี่ยบอกแต่ยังไม่ละเอียดสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยเราจะทำให้คะแนนของนักเรียน ชื่อของนักเรียนเลขที่ของนักเรียนนะครับ และห้องของนักเรียนได้ทำการเรียงเป็นลำดับนะครับ ตั้งแต่เลขที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไปเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละห้องตามห้องที่นักเรียนอยู่ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันเป็นในลักษณะที่ว่าใครทำเสร็จก่อนส่งก่อนก็รายชื่อก็จะอยู่ก่อน คุณครูหลายๆท่านก็อาจจะทำให้เวียนหัวแล้วก็ตาลายกับรายชื่อของนักเรียนที่ได้ส่งเข้ามา ขั้นแรกนะครับ คุณครูก็ต้องเข้าไปที่แบบทดสอบที่ให้นักเรียนทำเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเปิดแบบทดสอบมานะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ปรากฏหน้านี้ต่อไปนะครับ ให้กดที่คำว่าการตอบกลับ เมื่อกดที่การตอบกลับนะครับ เราจะต้องการเอาคะแนนของนักเรียนให้ไปดูที่ปุ่มคำว่า Spreadsheet นะครับ เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมสีเขียวมีเครื่องหมายบวกสีขาวอยู่คลิกไปเลยครับ จากนั้นเมื่อคลิกไปนะครับ โปรแกรมก็จะทำการสร้างเป็นไฟล์ขึ้นมา บางคนคลิกแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะขึ้นสอบถามก่อนว่าต้องการจะสร้างไฟล์เอกสารหรือเปล่า ให้กดคำว่าสร้างในเซลล์ที่สองนะครับ เลขที่สี่ส่งก่อนมหกทับสอง เซลล์ที่สามเลขที่ยี่สิบแปดมหกทับสองครับ ซึ่งเลขที่นะครับ แล้วก็ระดับชั้นเนี่ยมันอยู่สลับกันทำให้คุณครูอาจจะเวียนหัวตาลายกับการกรอกคะแนนของนักเรียน คลิปนี้จะมาสอนให้เรียงลำดับขั้นตอนของชั้นและเลขที่ให้มันเรียงตั้งแต่หกทับหนึ่ง หกทับสอง ไปหกทับสามครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยก็คือให้คุณครูมาคลิกที่มุมด้านซ้ายนะครับ คลิกเลือกไฟล์ Excel ทั้งหมดครับ จากนั้นนะครับโปรแกรมก็จะทำการคลุมดำไฟล์ Excel ของคุณครูให้ทั้งหมดเลยครับ อันนี้ทำอยู่ในระบบออนไลน์นะครับ ไม่ได้ดาวน์โหลดลงเครื่อง หลังจากนั้นนะครับ เมื่อทำการคลิกที่ Spreadsheet นะครับ คลุมดำทั้งหมดแล้ว ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สอง ให้คุณครูคลิกเมนูคำว่าข้อมูลแล้วไปที่คำว่าจัดเรียงช่วง ข้อมูลแล้วก็จัดเรียงช่วงครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้าต่าง pop-up แบบนี้ขึ้นมา ลำดับต่อไปนะครับ โปรแกรมจะถามว่าคุณครูต้องการจะจัดเรียงลำดับในเซลล์คอลัมน์ไหน A B C D E F G แบบนี้ครับ จำไว้ดีๆครับ การจัดลำดับที่หนึ่งขอให้ทำการจัดไฟล์ที่เลขที่อยู่ก่อน แล้วค่อยไปจัดไฟล์ที่เป็นระดับชั้นเป็นลำดับที่สอง อันนี้อันที่หนึ่งไฟล์เลขที่ของคุณครูบังนะครับ อยู่ที่ไฟล์คอลัมน์ E นะครับ ก็เลือก E ก่อนครับ จากกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปเลยครับเพราะว่าจะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะครับกดเรียงลำดับครับให้ให้คุณครูสังเกตดีๆนะพอกดเรียงลำดับถึงปุ๊บเห็นไหมครับ ลำดับที่หนึ่งคนที่หนึ่งจะเป็นห้องไหนก็ตามมันก็จะเรียงมาให้เลยครับลำดับที่สอง สามสี่ห้าหกเนี่ยจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ ต่อไปครับเรามาทำการจัดหมวดหมู่เป็นครั้งที่สอง การจัดหมวดหมู่ครั้งแรกเป็นการจัดหมวดหมู่ให้เลขที่เรียงจากน้อยไปหามากแต่ห้องยังสลับกันอยู่เห็นไหมคุณครูครับ ครั้งที่สองจะเป็นการจัดหมวดหมู่ให้ห้องกับเลขที่เนี่ยมันเรียงตามลำดับที่มันควรจะเป็นครับให้ไปเหมือนเดิมครับตอนนี้ให้กดคลุมดำนะครับกดคลุมดำเหมือนเดิมครับไปที่คำว่าข้อมูล แล้วไปที่คำว่าจัดเรียงช่วง ต่อไปครับเลือกคอลัมน์ที่ระดับชั้นครับเมื่อกี้คอลัมน์ของผมลำดับแรกก็คือเลือกคอลัมน์เลขที่นะครับแต่การทำครั้งที่สองเนี่ยไม่เลือกเลขที่แล้วครับให้ไปเลือกระดับชั้นของนักเรียนครับระดับชั้นของคุณครูบังเนี่ยจะอยู่ที่คอลัมน์ F ครับ เลือกคอลัมน์ F เลยครับ กอไก่ถึงฮอนกฮูกเหมือนเดิม แล้วทำการกดเรียงลำดับครับ มาแล้วเห็นไหมครับคุณครูครับเริ่มตั้งแต่เลขที่หนึ่งมหกทับหนึ่งเรียงไปเรื่อยๆครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจนไปสิ้นสุดเลขที่ของห้องหนึ่งแล้วเขาก็จะเรียงลำดับของห้องสองให้ถัดไปนะครับซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของการสอนเรียงลำดับชั้นนะครับเรียงลำดับเลขที่และห้องให้คุณครูสะดวกในการตรวจงานเด็กในการตรวจข้อสอบและก็กรอกข้อมูลของนักเรียนครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านที่รับชมนะครับทุกๆคลิปวิดีโอตั้งแต่ อี พี หนึ่ง สอง สามนะครับตลอดจนถึง อี พี ที่สี่หวังว่าจะเป็นบทเรียนนะครับออนไลน์ที่ให้คุณครูได้เรียนรู้กันไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณคุณครูทุกท่านขอขอบพระคุณผู้ติดตามทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ